Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีตุลนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ในเรื่องของความรักของชาวราศีตุลนั้น จะเป็นมาเป็นไปมีไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้บอกจะได้แนะนำนะคะ ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใคร ไพ่ยิปซีมีความลึกลับ ในตัวของเขาเองนะคะ นี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะ อาจารย์ก็จะดูในส่วนของอดีตปัจจุบันอนาคตพร้อมกับสรุปไพ่ในช่วงท้ายของคลิปให้กับชาวราศีตุลด้วยนะ ส่วนแรกนี้อาจารย์ขอเปิดไพ่ในอดีตก่อนก็แล้วกันนะคะ ไพ่ในอดีต ใบแรก2เหรียญ1ถ้วย อัศวินถือไม้ เด็กถือดาบและต่อมาด้วย Justice นะคะ โอเคมาไล่เลียงที่ไพ่2เหรียญกันเลยเปรียบเสมือนเป็นตัวตนของชาวราศีตุลในช่วงอดีตที่ผ่านมาด้วยเช่นเดียวกันนะคะ บางคนนะคะ เป็นความรักที่แบบ on on off off ที่อาจารย์ต้องพูดแบบนี้นะคะก็เพราะว่าเนื้อไพ่ตัวไพ่บอกแบบนั้นนะคะการที่คุณสองคนคุยกันบ้างไม่คุยกันบ้างหรือบางทีงอนกันก็ ห่างๆกันคิดถึงกันก็กลับมาคบกันกลับมาคุยกัน มีกรณีแบบนี้เกิดขึ้นเยอะแยะเลยสำหรับชาวราศีตุลนั่นเองในช่วงอดีตนะคะ และ อาจารย์รู้สึกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังคงคิดว่าเอ๊ะอีกฝ่ายหนึ่งยังคงมี พอมีผลประโยชน์กับตัวเองอยู่ จึงนะคะ ยังคงกลับมาคบกันกลับมาคุยกันอะไรก็แล้วแต่รวมไปถึงในกรณีที่มีภาระผูกพันกันด้วยนะอาจจะเป็นมีลูกด้วยกัน หรือมีภาระหนี้สินอะไรร่วมกันที่จะต้องมาชดใช้ร่วมกันก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะ แต่มันก็เป็นไพ่ในอดีตไปแล้วแหละ Eight of Cups ไพ่ใบนี้1ถ้วยนะคะ คนรักคู่รักนะคะของชาวราศีตุลนั้นนำความโชคดีนำความรักมาเติมเต็ม ให้กับชาวราศีตุลชาวราศีตุลรู้สึกว่าตัวเองนะ ถูกเติมเต็มนะคะจากความรักถูกเติมเต็มจากการเอาใจใส่ จากคนรักนะคะก็รู้สึกปลื้มปิ่มกันไปนะ และในกรณีนี้อาจารย์รู้สึกว่ามีคนรักนะคะมาให้โชคให้ลาภนะคะคอยเป็นคนที่สนับสนุนเกื้อกูลชาวราศีตุลได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็คือ Knight of Wands ไพ่ในอดีตใบนี้นะคะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้อง บางคู่อาจจะอยู่ไกลกันต่างจังหวัดต่างประเทศกันนานๆกว่าจะได้มาเจอกันหรือว่าช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงหยุดยาวถึงจะได้มาเจอกันก็มีในกรณีนี้แต่ ถ้าเวลามีเวลาว่างปุ๊บบึ่งรถไปหาแฟนบึ่งรถไปหาคนที่ตัวเองรักทันทีเลยนะคะไกลแค่ไหนก็เหมือนอยู่หน้าปากซอยอ่ะจริงๆนะคะอารมณ์ประมาณนั้นเลยนะคะมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะในช่วงอดีตนั่นเอง ต่อมานะคะ Page of Swords ไพ่ใบนี้ชาวราศีตุลในช่วงอดีตถ้าใครคบ หรือเคยคบกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองรู้สึกว่าคนรักของคุณคนนี้จะเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองแถมบางทีเขาอาจจะมีมุมที่หัวรั้น นะคะดื้อนะคะหรืออาจจะดื้อเงียบใน ลักษณะหรือสไตล์ของเขาบางทีคุณก็ต้องคอยเอาอกเอาใจเขาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ และอีกกรณีหนึ่งของชาวราศีตุลในช่วงอดีตนะ ถ้าคุณมีลูกชายนะบุตรชายนี่แหละเขาจะเป็นคนที่เด็กค่อนข้างที่จะหัวรั้นแล้วก็เอาแต่ใจตัวเองแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีอีโก้อยู่ในตัวเองอยู่นะคะ ต่อมา Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุล มีชาวราศีตุลที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกันในกรณีนี้นะคะ ในความรักหลายครั้งที่ชาวราศีตุลมีความรัก คุณมักจะตั้งเป้าหมายหรือมักที่จะ คาดหวังในเรื่องของความรักค่อนข้างเยอะ และถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งคนรักทำอะไรลับหลังคุณคนรักทำอะไรทำให้รู้สึกถึงความไม่เท่าเทียมในเรื่องของความรักชาวราศีตุลจะอารมณ์เสียหงุดหงิดและไม่ชอบมากๆเพราะคุณเป็นคนที่ไม่เอาเปรียบคนรักนะแล้วก็ไม่ชอบให้คนรักนั้นมาเอาเปรียบคุณหรือคุณรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบอยู่ฝ่ายเดียวแบบเนี้ย ไม่แฟร์จะรู้สึกแบบ หงุดหงิดมากสำหรับชาวราศีตุลนั่นเองนะคะ โอเคในอดีตของชาวราศีตุล ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ ราศีตุล ต่อมา จะขอดูไพ่ในปัจจุบันนะคะให้กับชาวราศีตุลนะ เดี๋ยวอาจารย์ขอสับไพ่แบบละเอียดละเอียดนิดนึงนะ โอเค ไพ่ในปัจจุบันใบแรก 10 ไม้ อัศวินถือไม้ 7 เหรียญ ราชินีถือไม้และก็ราชินีถือถ้วยนะคะ ค่อนข้างมีนัยสำคัญในความหมายของตัวไพ่ในช่วงปัจจุบันนี้ด้วยนะคะ มาไล่เรียงที่ไพ่10ไม้กันเลย ไพ่ใบนี้อาจารย์รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้พยายามยื้อ พยายามรั้งอีกฝ่ายหนึ่งเอาไว้นะคะ ทั้งที่ฝ่ายหนึ่งอาจจะไม่ได้พยายามหรือทำอะไรมากมาย แต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามอยู่ฝ่ายเดียว หรือพยายามอยู่คนเดียว นั่นเองนะคะ หรือพยายามที่จะประคับประคองความรักของเราให้ยังคงอยู่เหมือนเดิม อะไรประมาณนี้นะคะ มันเป็นความรู้สึกที่แบกรับความรู้สึกแล้วก็มาประคับประคองความรักอีก แล้วก็พยายามยื้อ ความรัก ยื้อคนรักให้อยู่ กับตัวเองอยู่อะไรประมาณนี้ อยู่ในห้วงอารมณ์ของการที่ ลำบากใจนะ แต่ก็ยังอยากจะมีเขาอยู่นะคะ นะจึงเกิดเป็นกรณีแบบนี้ขึ้นมานั่นเองนะ ต่อมานะคะก็คือ Knight of Wands ไพ่ใบนี้ก็บอกเช่นเดียวกันในเรื่องของการเดินทางในการที่จะติดต่อกันหรือไปมาหาสู่กันนะคะ ส่วนมากชาวราศีตุลกับคู่รักเนี่ย ไม่ค่อยได้อยู่ใกล้กัน หรือไม่ค่อยได้อยู่ ที่ทำงานใกล้กันหรือที่อยู่ใกล้กันอะไรประมาณนี้นะคะ จะมีการเดินทางไปมาหาสู่กันอยู่ตลอดนะคะ จากที่ในอดีตก็ได้ใบนี้ ปัจจุบันก็ได้ใบนี้นะคะ บางคนอาจจะมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ต่างจังหวัดกันอยู่ต่างประเทศ อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเวลามีเวลาว่าง วันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาว นะคะ หรือเวเคชั่นหรือวันหยุดอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็จะบึ่งรถ นะคะ ไปหาตีตั๋วไปหาแฟนหรือว่าคนรักเลยทันทีนะคะ คือมีการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องความรักด้วยนะ ต่อมานะคะเป็นไพ่7เหรียญ ไพ่ใบนี้ถ้าในเรื่องของการค้าขายการ ทำธุรกิจค่อนข้างที่จะได้กำไรนะได้มากกว่าเสีย นะคะแต่ในกรณีนี้อาจารย์พูดในเรื่องของความรัก นั่นหมายความว่านะคะ มีคนนะคะจะมามอบความรัก ให้กับคุณหรือตัวชาวราศีตุลเองจะไปมอบความรักดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งที่ตัวเองรักก็ได้เช่นเดียวกันเรื่องราวมันสามารถสลับกันได้นะคะ แต่ ก่อนที่คุณจะ รักหรือว่าก่อนที่คุณจะทุ่มเทเนี่ยรู้สึกว่าคุณนั้นจะต้องพินิจพิจารณาแล้วนะคะสกรีนแล้วสกรีนอีกอาจจะมีการสืบสาวราวเรื่องว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะเขา มีฐานะเขามีนิสัยใจคอยังไงเข้ากับเราได้ไหมอะไรประมาณนี้นะคะ คุณต้องดูให้แน่ใจพิจารณาคนคนหนึ่งก่อน ที่จะตกลงปรงใจคบหาดูใจ นะคะมันก็ค่อนข้างที่จะพิสูจน์ได้ระดับหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีตุลนะคะที่จะรักใครสักคนหนึ่งหรือว่าจะทุ่มเทมอบความรักให้กับใคร นะคะหรือใครสักคนหนึ่งจะทุ่มเทมอบความรักให้กับชาวราศีตุลเขาก็ต้องพิสูจน์เขาก็ต้องมีการดูคุณด้วยดูพฤติกรรมโดยรวมอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ต่อมาก็คือ Queen of Wands นะ ผู้หญิงชาวราศีตุลในช่วงปัจจุบันนะคุณจะเป็นคนที่เข้าสังคมเก่ง friendly นะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่เข้าถึงง่าย นะคะเป็นคนง่ายๆใช้ชีวิตง่ายๆ friendly เข้าสังคมเก่งนะคะจึงมีผู้คนนั้นอยากเข้าหาเข้ามาในชีวิตของผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในช่วงของการที่มีแฟนหรือว่ามีสามีหรือมีคนรักอยู่แล้วนี่ รู้สึกว่า สามีคนรักจะเกิดอาการหึงหวงอยู่พอสมควร นะคะก็เนื่องจากว่าความ friendly ของคุณความเข้าสังคมเก่งหรือว่าการทำงานของคุณจะต้องมีการพบปะผู้คนหรือจะต้องมีการแบบ ทำตัวให้เข้าถึงง่ายกับผู้คนอะไรประมาณนี้จึงเกิดกรณีอาจจะมีการหวงมีการหึงกันบ้างเล็กๆน้อยๆสำหรับ ผู้ชายนะคะของผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นผู้ชายชาวราศีตุล ใบนี้นะคะได้มาบอกว่าการที่ผู้ชายชาวราศีตุล นะคะอาจจะมีการคบหาดูใจกับผู้หญิงที่ ค่อนข้างที่จะมีฐานะมี เขาเรียกอะไรอาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานที่ค่อนข้างสูงค่อนข้างดีกว่าผู้ชายชาวราศีตุลนะคะแล้วเธอเป็นคนที่ friendly เข้าถึงง่ายเข้าสังคมเก่งด้วยอะไรประมาณนี้นี่เป็นสเปคของผู้ชายชาวราศีตุลเลย ก็ว่าได้นะคะ ผู้ชายชาวราศีตุลจะชอบผู้หญิงง่ายๆเข้าสังคมเก่ง friendly อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบในเรื่องของการงานรับผิดชอบตัวเองได้ก็ยิ่งดีผู้ชายชาวราศีตุลชอบ ต่อมานะคะ Queen of Cup สำหรับไพ่ใบนี้ ผู้หญิงชาวราศีตุลนั้นนะคะคุณมีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนระดับหนึ่งนะคะทำอาหารการกินได้นะคะหรือพอทำได้อย่างเงี้ย ก็เป็นวิธีมัดใจสามีหรือมัดใจแฟนได้เป็นอย่างดี นะคะและทุกครั้งที่คุณมีความรักรวมไปถึงปัจจุบันนี้ด้วยชาวราศีตุลผู้หญิงนั้นค่อนข้างที่จะมีความสับสนและก็กังวลใจในความรัก ครั้งนี้ด้วย นะคะอาจจะยังไม่แน่ใจหรือบางทีอาจจะระแวงไปเองกลัวว่าความรักหรือคนนี้จะเหมือนกับคนเก่าที่เคยแบบผ่านเรื่องราวความรักที่มันอาจจะเป็นความทรงจำไม่ดีจนทำให้ผู้หญิงชาวราศีตุลอาจจะคิดมากสับสนวิตกกังวล นะคะแต่ถ้าถามว่ารักเขาไหมก็รักเขานะ คะทั้งรักทั้งมีความกังวลแล้วก็สับสนอยู่ในนั้นด้วยนั่นเองนะคะ ผู้ชายชาวราศีตุลอาจารย์มองเห็นได้ว่าคุณ ได้ภรรยาหรือว่าได้แฟนที่ว่านอนสอนง่ายเป็นแม่บ้านแม่เรือนเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้แต่นะคะอีกกรณีนึงเธอค่อนข้างที่จะอ่อนไหวเซนซิทีฟแล้วก็ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าอะไรสับสนกังวลใจได้ง่ายนะคะในการกระทำของเธอในบางทีแต่ถ้าถามว่าเธอรักคุณไหมเธอรักคุณมาก นะคะไพ่ก็บอกแบบนี้ โอเคนี่ก็คือไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีตุล ส่วนมากก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟ ธาตุดินนะคะแล้วก็ธาตุน้ำด้วยนะ ต่อมานะคะจะขอดูไพ่ในอนาคตอันใกล้ของชาวราศีตุลนะก็คือในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เดือนพฤศจิกายนนะ ไพ่ใบแรก เด็กถือไม้ หนึ่งเหรียญ The Hangman 8ไม้และก็ต่อมาด้วย3เหรียญนะคะมาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย Page of Wands นะคะ ชาวราศีตุลทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชาย ถ้าคุณคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าคุณอยู่ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ อาจารย์รู้สึกว่าเขานั้นจะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีความรับผิดชอบนะคะ ที่เกินตัวเกินวัยของเขาบางทีเขาอาจจะทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย หรือก็อาจจะทำงานส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยอะไรประมาณนี้นะคะ คือเขามีความรับผิดชอบ ถ้าเขายังเรียนอยู่ก็มีความรับผิดชอบในเรื่องการเรียน ถ้าเขาทำงานเขาก็มีความรับผิดชอบในเรื่องการงานของเขา นะคะ ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีวุฒิภาวะ นะคะ ความเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุของเขาด้วยซ้ำไปนะ ต่อมานะคะก็คือ Eight of Pentacles นะไพ่ใบนี้คือไพ่เฮง ไพ่รวยไพ่โชคดีคุณจะได้รับเงินเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำก็ว่าได้นะสำหรับชาวราศีตุลนะคะอาจจะได้ของขวัญที่ถูกใจจากคนที่คุณรักถ้าเป็นทองก็ทองแท้ถ้าเป็นเพชรก็เพชรแท้นะคะรู้สึกว่าจะได้เงิน เป็นก้อนนะคะเงินก้อนก้อนนี้อาจจะได้จากแฟนหรือว่าคนรักหรืออาจจะได้จากลูกหนี้มาใช้หนี้ก็ได้เช่นเดียวกันหรือจากได้จากการ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะบางคนอาจจะมีเกณฑ์ที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1เลยก็ว่าได้นะเฮงนะคะไพ่เฮงมากๆไพ่ใบนี้นะคะ ต่อมาก็คือไพ่ The Hangman นะ ไพ่ The Hangman นะคะอาจารย์อยากจะบอกว่าในความรักครั้งนี้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะ ประคับประคองหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่เสียสละ ให้กับความรักครั้งนี้นะคะเสียสละในที่นี้หมายความว่าอะไรบางคนอาจจะไม่เข้าใจ เสียสละความรู้สึกของตัวเองนะคะไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะนอกใจไม่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะทำให้เสียใจแค่ไหน ก็ยังคงให้อภัยให้โอกาสเขากลับมาคืนดีกันเหมือนเดิมกลับมาดีกันเหมือนเดิมกลับมาเป็นความรัก นะคะของกันและกันเหมือนเดิม นะคะในความรักครั้งนี้อาจารย์รู้สึกว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียสละนั่นเองนะคะ และ อีกกรณีหนึ่งอาจารย์ขอเตือนในเรื่องของสุขภาพนิดนึงของชาวราศีตุลนะถ้าเป็นผู้หญิงสุขภาพน่าจะเป็นสุขภาพภายในนะคะถ้ามีโอกาสให้ไปตรวจสุขภาพตรวจภายในตรวจแพปสเมียร์ตรวจมะเร็งปากมดลูกหรือว่าจะไปฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกไว้ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะบางคนอาจจะมีการ เจ็บท้องปวดประจำเดือนมากๆเนี่ยก็ควรที่จะไปตรวจอาจจะเป็นซีสต์หรือว่าอาจจะเป็นเนื้องอกหรืออาจจะเป็นช็อกโกแลตซีสต์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อย่าชะล่าใจเนาะสำหรับไพ่ใบนี้และนะคะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายมีโอกาสที่จะเป็นโรคทางกรรมพันธุ์ โรคทางกรรมพันธุ์มีอะไรบ้างล่ะก็ไล่เลี่ยงกันไป นะคะ ต่อมาก็จะเป็นไพ่8ไม้ ไพ่ใบนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายนของชาวราศีตุลจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันโดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวอาจจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นให้คุณได้แปลกใจ อยู่ดีๆคุณก็อาจจะคิดว่าเอ๊ะมันไม่น่าจะเกิดขึ้นหรอก แต่มันก็กลับตาลปัตรเกิดขึ้นซะอย่างนั้นนะคะ ขอให้คิดว่าความแน่นอนคือความไม่แน่นอน สำหรับไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะคะขอให้เตรียมใจเตรียมตัวรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความรัก นะคะอาจารย์พูดได้แค่นี้อาจารย์พูดมากไม่ได้นะคะเพราะว่าเนื้อไพ่บางทีเราก็พูดมากไม่ได้เพราะว่ามันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอาจจะผิดกฎของสวรรค์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะขอให้เข้าใจ ต่อมานะคะเป็นไพ่3เหรียญนะ ไพ่ใบนี้นะคะก็เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะบอกให้รู้ว่าการทำงานส่วนมากของชาวราศีตุลนะคะทำงานในแวดวงคนที่ใกล้ชิดสนิทสนมกัน จึงอาจจะเกิดเป็นความรักที่ใกล้ชิดกัน รักแท้แพ้ใกล้ชิดอะไรประมาณนี้นะคะอาจจะเกิดอาการแอบรักเพื่อนสนิทแอบรักเพื่อนร่วมงานรักเพื่อนร่วมงานรักเพื่อนร่วมสถาบันรักเพื่อน ร่วมบริษัท อะไรประมาณนี้นะคะเกิดเป็นความรักเกิดขึ้น นะคะในกลุ่มที่ทำงานด้วยกันหรือกลุ่มที่เรียนด้วยกัน ก็ได้เช่นเดียวกันส่วนมากจะเป็นเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้สูงเลยนะคะ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ โอเคส่วนมากชาวราศีตุลก็จะคบหาดูใจกับชาวธาตุไฟธาตุดินนะคะแล้วก็ อาจจะมีเรื่องของ ชาวธาตุไฟค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะอาจจะมีการคบกันกับชาวธาตุไฟเยอะนิดนึงนะ ต่อมาจะขอสรุปไพ่นะคะให้กับชาวราศีตุลนะ3ใบนะคะ The Sun ค่อนข้างดีนะ2ไม้และต่อมาด้วย Emperor นะคะสำหรับไพ่ The Sun นะคะเป็นไพ่ที่ดีมากเฮง นะคะ1เหรียญก็เฮง The Sun ก็เฮงอีกนะคะค่อนข้างที่จะมีดวงเฮงแล้วก็โชคดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะสำหรับชาวราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเองนะคะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นจะต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาก็ได้เช่นเดียวกัน นะคะอาจจะทำงานในแวดวงอาจจะ บางคนอาจจะเป็นยูทูบเบอร์บางคนอาจจะทำงานออนไลน์ขายของออนไลน์เริ่มมีลูกค้ารู้จักมากหน้าหลายตานะคะอันนี้เหมาะกับคนที่แบบทำงานออนไลน์มากๆนะคะผู้คนจะเริ่มรู้จักมากยิ่งขึ้นทางออนไลน์ ค่อนข้างที่จะเป็นโลกกว้างมากๆนะคะทางโซเชียลด้วยนะคะ และเวลาอยู่กับแฟนจะชอบอ้อนจะนิสัยเป็นเด็กๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่รู้สึกว่าอ่อนเยาว์อยู่ตลอดเวลานะคะอาจจะเป็นชาวราศีตุลหรือว่าคนรักของชาวราศีตุลก็ได้นะคะที่เป็นบุคลิกลักษณะอย่างที่อาจารย์กล่าวมานะคะต่อมาก็เป็นไพ่สองไม้นะ ไพ่ใบนี้นะคะเกี่ยวกับการที่บางคนกำลังจะเสาะแสวงหาคู่โดยเฉพาะคู่ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา นะคะอาจจะมีการพูดคุยกันอยู่หรือกำลังท่องเว็บเดทกันอยู่ก็ได้นะคะรู้สึกว่าจะมีสองคนที่คอยหมายตาคุณอยู่ว่าเอ๊ะคนนี้เป็นยังไงก็คุณดูคุณอยู่อะไรประมาณนี้นะคะหรือคุณกำลังดูนะคะกับสองคนนี้ที่ กำลังแบบอยู่ในท็อป 2 ในใจคุณอยู่ตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะมีการติดต่อสื่อสารและมีการพูดคุยกับชาวต่างชาติอยู่ในช่วงนี้ด้วยนะคะต่อมา The Emperor นะไพ่ใบนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนมากๆโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีตุล มีโอกาสมีเกณฑ์ 70% เลยนะสำหรับผู้หญิงชาวราศีตุลที่จะได้คบหาดูใจกับชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาและต่างวัฒนธรรมนะคะ เขาคนนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความย้ำเกรงดูมีความน่าเกรงขามอยู่ในตัวเขานะคะ นะนี่คือบุคลิกคร่าวๆของเขานั่นเองนะคะมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวและแถมอายุมากกว่าผู้หญิงชาวราศีตุลด้วยนะคะและเปอร์เซ็นต์ที่เหลือละอาจารย์เปอร์เซ็นต์ที่เหลือก็คือผู้ชายนะคะที่คบหาดูใจกับผู้หญิงชาวราศีตุล ที่อยู่ในประเทศเดียวกันนะคะไม่ใช่ชาวต่างชาตินะคะแต่เขาค่อนข้างที่จะมียศมีตำแหน่งค่อนข้างสูงนะผู้ชายคนนี้อาจจะเป็นทหารหรือว่าตำรวจค่อนข้างมียศมีตำแหน่ง นะคะในหน้าที่การงานของเขาอยู่โอเคมากรณีของผู้ชายชาวราศีตุลนะคะ คุณนะคะส่วนมากแล้วชอบที่จะคบหาดูใจกับผู้หญิงที่อายุน้อยกว่าคุณรู้สึกว่าตรงกันข้ามกับผู้หญิงชาวราศีตุลนะคะและนะคะ เวลาที่คุณมีความรักค่อนข้างที่จะน่าเกรงขาม นะคะมีอำนาจหน้าที่มีวาสนาดีในเรื่องของ หน้าที่การงานของคุณมากๆโดยเฉพาะผู้ชายชาวราศีตุลในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะคะเหมาะที่จะทำงานทหารหรือว่าตำรวจ หรืออาจจะเป็นผู้พิพากษาไปเลยอะไรประมาณนี้นะคะมีอำนาจหน้าที่ในการทำงานนะคะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีตุลนะ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือนนะคะ ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ